วันนี้สดๆเลย มะเส็งเพิ่งมาถึง
ใช่เพิ่งมาถึงเลยครับผม
เจอกับต้น
ส้มเกลี้ยงครับ
ต้นส้มเกลี้ยงนะ มาตกลงกติกาไม่ได้มีเตรียมนะ สดๆเลย กติกาอะไรดีวันนี้
มวยไทยเลยพี่
มวยไทย
ใช่ใช่
มะเส็งอะ
คิกบ็อกซิ่งดีกว่า
คิกบ็อกซิ่งดีกว่า
มวยไทยสู้ต้องบอกเลยว่าสู้พี่เขาไม่ได้
มาหนักเท่าไหร่
ก็เจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบอะ
หนักเท่าไหร่
ไม่ไม่น่าข้ามเจ็ดสิบพี่ตอนเนี้ย
ไม่น่าข้ามเจ็ดสิบ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าประมาณเจ็ดสิบ อันนี้เกือบแปดสิบ สิบโล ต้นมีดีกรีเป็นแชมป์ Max Muay Thai และรองแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบสาม มะเส็งมีดีกรีเป็นอะไรครับ
ไม่มีดีกรีอะไรเลยแชมป์ก็ไม่ได้
มีดิ มีเด้กติกาวันนี้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ตกลงกัน เอ่อต้นขอมวยไทยไม่ใช้ศอกเหมือนกติกา street มะเส็งคิกบ็อกซิ่งกลับได้
งั้น งั้นมวยไทยก็ได้ไม่สอกก็ได้พี่มวยไทย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไม่สอก
ใช่
โอเค
สนุกสนุกสร้างสีสันไป
เขาก็แบกผมผมก็ต้องให้กติ
เรื่องนะครับ สรุปที่กติกามวยไทยไม่ใช้ศอกก็เป็น street เหมือนเดิมสามารถจับคอตีเข่าได้ clinch ได้อะไรได้เหมือนเดิมนะที่กติกาเราก็ให้ทั้งคู่ไปเตรียมตัวครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Fight for Life Ep หก ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนคน อ่อนนุชนะครับผมเอาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
มะเส็งครับผม
ขอเสียงปรบมือให้มะเส็งหน่อยครับ ขวามือชื่ออะไรครับ
ต้นส้มเกลี้ยงครับ
ขอเสียงปรบมือให้ต้นส้มเกลี้ยงนะครับ วันนี้ทั้งคู่จะมาเจอกันในกติกามวยไทย street fight นะครับก็คือกติกาเหมือนมวยไทยทั้งหมดแต่ไม่อนุญาตให้ใช้ศอกนะครับปล้ำตีได้ห้าวินาทีนะครับผมตามกติกา True Fight for Life นะครับผมปล้ำตีได้ห้าวินาทีไม่ใช้ศอกครับไม่เขี่ยตัดขานะครับผมมีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยมีความมีใคร มีคำถามกับกติกาไหมครับ มีไหม ไม่โจมตีท้ายทอยนะครับผลแพ้ชนะเอาวางไว้ข้างหลังมิตรภาพนะครับ เข้ามุมครับ
ต้นเกี้ยงมะเสงมะเสงเอาละครับ เอา มะเสงนี่จะบอกให้ว่าตอนนี้เขา มาศึกษามวยไทยอยู่นะครับ สวย ขวาสวยสวย ใจเย็นใจเย็นแยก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  หยุดหยุดหยุด หนึ่งนาทีผ่านแล้ว เอาละครับขอใช้ผมนะครับเพื่ออะไร เอาละครับ เอาไว้เดือดไว้เดือดเดือดไว้เดือด เอาเดือดไว้เดือดเดือด หยุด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 
อ่าคุยกันหน่อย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  กันหน่อยถอดฟันยางถอดฟันยางถอดฟันยางกันโอเค คู่นี้อารมณ์ในเกมเยอะมากพี่น้องคู่นี้เป็นไงสนุกไหม แล้วเป็นไงครับครั้งนี้ ไม่ได้มีเวลาซ้อม
ไม่ค่อยภูมิใจในผลงานตัวเอง
ไม่ค่อยภูมิใจในผลงานตัวเองว่าเสียงเป็นไงครั้งนี้ทำได้ดีแค่ไหน
อ่าสำหรับผม ได้ต่อยกับพี่เขาได้ภูมิใจแล้ว เราพยายามจะเจอคนเก่งๆเพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจากจุดด้อยของเราอย่างเงี้ยพี่ขอบคุณพี่ต้นต้นเกียงด้วยนะบางทีอาจจะมีอารมณ์เหมือนกันแต่แบบเขาเข้าใจว่ามันในเกมแต่ว่าเกมผมก็เคารพพี่เขา
โอเค
ขอบคุณมากครับ
แล้วพี่ต้นพี่ต้นมีอะไรจะบอกน้องเสงไหม
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ rematch สักสามยกนะครับ
โอ้ มาเสงว่าไง
อ่า
รีแมตช์สักสามยก
ขอเก่งๆก่อนได้ไหม
ขอเก่งๆ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าด้อยกว่าพี่เขาเยอะจริงๆมีมีโอกาสนะผมมีโอกาสในวันที่ดีแล้ว
แต่มีโอกาสแน่นอน โอเคครับ มาเสงมาเสงอยากฝากอะไรถึงไฟ ต่อไปไหม
อ่า ผมไม่รู้จะฝากใครเพราะว่ามาทีไรได้ต่อยกับใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เอาแล้ว
มั่วซั่วไปหมด
แล้วเห็นมีดราม่าอะไร
อ๋อ ก็จะมีสองคนนะอ่าโทนี่เกมกับ หลังบางที ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปต่อยกับใครดี
เลือกเลยเหรอ
ใช่
ให้มัดรวมกันมาเลยไหม
ไม่ติดนะถ้าเข้าสองกัน
โอ้โห แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ วันนี้โทนี่เกมมาด้วยดีกว่า โทนี่เกมอยู่ไหน โทนี่เกม อ่า ไหนไหนไหน โอ้โห อ่ายังไงยังไงยังไงเรามีอะไรกับเขา
สวัสดีครับ ไม่โกรธนะมัน
เดี๋ยวก่อนครับผม
อ่ะโกรธดิ คาใจอะไรคาใจอะไร
เปล่าพี่วันนั้นมันมุมมุมมุมของแต่ละคนน่ะมุมมองแต่ละคนมันมันเห็นไม่เหมือนกัน
วันไหน
วันวันนี้แซมแรมไฟ
อ๋อโอ้โหเป็นปีแล้วนะ
สองปีแล้วพี่
สองปีแล้วนะยังไม่ได้เคลียร์ใจเลยเหรอ
ผมไม่รู้
อ่า ก็คือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแค้นฝังหุ่นใครเพราะว่าคนเกลียดอะเยอะแล้วเราไม่รู้จะไปเลือกเกลียดใครก็เลยแบบ เห็นได้ข่าวว่าทางพี่หรือทางเขาติดต่อมาแบบอยากมาเคลียร์ใจกันในเวที ผมก็ต้องดูวันเวลาต้องมาเจอกันเพราะว่าคิวต้นตีนผมเยอะจริงๆมีมีแน่นอนมีแน่นอน
มีแต่มีแน่นอน เอาเลยโอเคงั้นก็ มีมีมีอะไรจะบอกกับมะเข่งไหม
ไม่มีพี่แต่ผมซ้อมเยอะๆครับ
โอเคมะเข่งอ่ะ
สามนาทีผมไม่ซ้อมไปแล้วผมรอวันอย่างเดียว
เฮ้ยขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่เลยครับ ต้นสุดยอดมาก เดี๋ยว มีแน่สิ้นปีสามมะเข่ง มาถึงสิ้นปีสามยก
นี่โอ้
สิ้นปี
เก่งไม่ทันพี่เขาหรอก
รายการ แฮปปี้แลนด์ ชิงชิงชิงตัวใหญ่ อ่า
ถ้ามาเสียงตัวก็ไม่พอห้ายกเลยนะ
อะไรนะอะไรนะ
ตัวมาเสียงจะไม่พอมือ
โอ้ยเก่งยังไง
อ่าพูดคำถามนะครับผมนักมวยสตรีท โดนนักมวยระดับแชมป์มาท้าอย่างเงี้ยเป็นเกียรติอยู่แล้วครับ
โอเครู้เรื่อง
แบบพวกเห็นเห็นอะไรผมไม่ก็